สวัสดีค่ะ สมาชิกรถบ้านทุกท่านค่ะ วันนี้มาแนะนำกับ MITSUBISHI PAJERO Sport สองจุดสี่ จี ที นะคะ โฟร์ Wheel Premium สีเทาปี สองพันสิบหก ค่ะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงรถบ้าน ประกันภัยชั้นหนึ่งยังเหลือนะคะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลย เป็นรุ่นท็อปสุดออปชั่นครบนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าอย่าพลาดนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ วันนี้มาในราคา หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน บอกได้เลยคันนี้ออปชั่นเต็มนะคะ ขับขี่คล่องตัวมากๆเลย สนใจนะคะ รถจอดอยู่ที่บางบัวทองค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ แปด นะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง YouTube รถบ้านราคาถูกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ